สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatbaนะฮะวันนี้ฮะแต้มครบแล้วต่อเวลาพิเศษนะครับ สี่หมื่น แต้ม จัดเต็มแน่นอนฮะนี่มา วันนี้สดสดร้อนๆกันเลยมา เอาแบบเดือดๆนะครับกดของฟรีไปก่อนล้างความไม่ดีออกไปนะครับ ล้างความไม่ดีออกไปนะฮะนี่เป็นไง ไม่มีอะไรอยู่แล้วของฟรีนะครับไม่ต้องซีเรียส ไปกันต่อฮะ นี่สี่หมื่นนี่เลยฮะที่เราต้องการนะ เฮ้ยสี่พันก็น่าเปิดนะแต่ว่าเราเอา สี่หมื่นก่อนนะครับ ก็มีมีอยู่แค่สี่หมื่นนะอ๋อมันได้สี่พันอันนึง นะฮะเราลองเปิดสี่พันไปก่อน อ่าไปลองดูลองดูสักแพ็คหนึ่งนะครับ ลองดูสักแพ็คหนึ่งฮะ เก้าสิบเก้าสองเฮ้ย เก้าแปดมานะท่านผู้ชม เก้าแปดหลุดมานะไม่แย่ไม่แย่ แอล บี เก้าแปดนะครับโอเคมา สี่หมื่น ดีกว่าคลายแม็กของเราฮะ ลุ้นนักเตะใช้งานล้วนๆเลยนะเพราะว่าขายไม่ได้นะครับย้ำว่าขายไม่ได้นะครับสำหรับ สี่หมื่น แต้มนะฮะ มาครับจังหวะนี้แหละครับ หนึ่ง สอง สามลุยฮะ ใช่เลยครับ ขอแจ่มๆนะขอแจ่มๆนะสวัสดีนะครับมา ร้อยสอง ร้อยสามนี่ร้อยหกกาลินชาครับเป็นยังไงครับ ดูเดือดนะฮะเฮ้ย ดูฮะร้อยสองร้อยสามโอ้ผมต้องการ ซี เอ็ม พอดีเลยตะกี้ถ้า มีแค่ร้อยสามผมเอาจลาดแน่นอนครับไม่ต้องคิดเยอะเลย หรือไม่ก็มามาคิดอ่ามากินโยมากินโยก็ได้นะครับเพราะว่าผมขาดกองหลัง แต่ว่าร้อยหกมาก็ต้องเอาร้อยหกครับการินชามาเฉยครับ เฮ้ยดีนะสี่หมื่นนะผมว่าเก็บสะสมเอาสี่หมื่นไปเลยคุ้มสุดนะครับ เอ้ย เอาเรื่องนะ แต่ว่ามันเปิดได้ครั้งเดียวนะต้องรออีกหกวันเจ็ดวันเลย เอ้ยไม่ธรรมดาว่ะอัปเดตคอนเทนต์แป๊บนึง พอดีทำทำคลิปตอนแปดโมงวันพฤหัสพอดีนะ โดนรีนิดนึงนะฮะโอ้โหได้การินชามาเฉยเลยว่ะ ไม่ธรรมดานะหรือว่าผมจะอดไหมเนี่ยการินชาผมเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนนะ เอาแบบสดๆเลยนะนี่ เข้ามาแล้วฮะทัวร์นาเมนต์ ยู ซี แอล นะ แล้วก็รับดูฮะได้หรือเปล่าฮะตะกี้ ถ้าไม่ได้นี่ร้องเลยนะ ร้อยหกนานๆจะมาทีบราซิลอย่างนี้ อาร์ ดับเบิลยู อย่างนี้ไม่เหลือครับ ชัดเจนแน่นอนครับไปครับโอ้โห เรียบร้อยครับ การินชาเช้าๆแบบนี้นะฮะเอาไปกิน เรียบร้อยครับจังหวะนี้ฮะสี่หมื่นแต้มถือว่าดีมากนะครับขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์เยอะๆนะครับคอมเมนต์เยอะๆจะได้มาอีกนะฮะของฟรีมีแน่นอนแต่ต้องอดทนนิดนึงนะฮะสายฟรีนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย